สบายดี
สบายดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเขาสู่ซองน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อมื้อนี้น้องต่ายสิไปอาบน้ำนะพี่น้อง อ่า แต่มาเปิดคลิปมาอยู่เที่ยเลยเนาะ เพราะว่า อ่าลืมนะพี่น้องลืมใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ก็เลยมาเปิดคลิปใหม่อยู่เนาะซาเนาะตอนนี้น้องต่ายก็สิมาอาบน้ำกับน้องแก้ว และมีสินค้าดีๆมาแนะนำเด้อสำหรับผู้ใดที่ผิวแตกผิวดำเนาะผิวดำผิวหนุ่มบนวลอ่า
อืม
ผู้ใดแบบว่าเอาง่ายๆเนาะ อันนี้เป็นแบบเป็นซิวเป็นหยังเอาไปคัดได้ซะมันนวลเด้อพี่น้อง เวลาคัดนี่มันสีนุ่มสีนวลเนาะบ่เสือกะมามาบายเบิ่งแค่น้องตายเนาะ วิธีคัดก็เอาให้มันถึงน้ำแบบนี้แล้วก็คัดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสินค้าแบรนด์น้องตายเองเนาะสครับน้องเขียวเด้อนี่
คัดได้ <laughs> คัดได้หอยข้อเนาะ
คัดได้ทุก คัดได้ทุกวัยเด้อ ทุกวัยอ่า
แม่ปุงแม่บ้านคัดได้
แม่ปุ้ยของแม่ม่านแม่ลูกอ่อนสามารถคัดได้บ่มีผลข้างเคียงแล้วก็บ่มีสารอีหยังทั้งนั้นเนาะมีแต่วิตามิน วิตามินบำรุงผิวเด้อผู้ชายก็สามารถคัดได้เนาะ
แม่ดุกอ่อนออกออกกำสหาเศร้าเศร้าสี่บ้านคัดได้
แม่นสามารถคัดได้เด้อครีมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
อันนี้ก็น้องตายก็รับประกันได้เด้อ
เอาชีวิตหับประกันด้วย
เอาสิบินน้องแก้วรับประกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมาอาบน้ำนะพี่น้องอาบน้ำซาก่อนไหมครับส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองเอื้อยเนาะนี่ก็คือทางเขาสิไปอาบน้ำเนาะ
<laughs>
อย่าลุกไปหัวหน้าผู้ได้นี่
เขาอาบน้ำอันนั้นนะน้ำใช่ว่าจะไปอาบน้ำที่
ห่วย มันบอกเกี่ยวกันหรอกว่าหน้าต่างกันเลย
เดี๋ยวน้ำยังน้ำให้ละเอา
เออ
เขาบ่มีน้ำอันนั้นเดี๋ยวสะเขาบ่มีน้ำใช้ๆน้ำน้ำหวยเนาะ
บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน นี่เนาะเขาอันนี้ก็คือเขาน้องใต้พี่น้อง จะน่ากับพ่อเมาได้นี่เขาถอบ่ได้ เย่เย่เย่ แต่กะคือเก่าแหละ สิขายเขาไปดงทึนก่อน สิไปดงทึนขายลูกศิษย์อยู่ปางบุญพี่น้องว่า ควรเฮ็ดอยู่บ่น้องใต้อยากเฮ็ดขายลูกศิษย์ขายอันนั้นอยู่ปางบุญ สิดงทึนก่อน เจ๊งกะย่างมัน นี่น้องก็คือเขาของน้องตายเองอันนี้ก็เป็นน้องสาวเนาะ แต่ว่า ใส่ S กับใส่ ใส่ S กับใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนาะ <laughs> เดี๋ยวจบจากคลิปที่ไปเบิ่งคลิปน้องแก้วสาวลาวเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นลิงก์มาให้เนาะไปติดตามเพิ่นเพื่อสิให้สองพันบ๊ายบาย
เดี๋ยว
แก่กันไปดึงกันไปแก่กันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้ยกับน้อง
เดี๋ยว
ตีกันคู่มือกะ บ่ถีบ่ป้าเนาะเพราะว่าเป็นหนูกำพร้ากำพ้อย <laughs> คนกำพร้าอันนี้ น้องแก้วก็นั่งเปิดใจเนาะรับสมัครหนุ่ม หนุ่มไทย เขามาเป็นยาปูหัวใจเนาะน้องแก้ว น้องแก้วสอบขนาดไหน น้องแก้วอยากเป็นสะใภ้ไทยได้นี่
สิผ่าน
ก่อยก็อยากเป็นอยู่มันหักบ่มีคนเอาข่อย มันเฮ็ดอึ้งดึงอยู่
ยาใส่ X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  L ก็เอิดปากยังใส่ เอ็กซ์ แอล
เอา ใส่ ใส่ X บัดกูมัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
ไม่ถึง L บ่
จักแดะเครื่องนุ่งนี่นะ ขอบใจคลิปนี้ก็จาก คลิปนี้จาก อันนั้นเนาะ มาเอาหนูลูกหน้าไตซื้อมาเนาะ <laughs> เพราะว่าประเด็นยอดวิวกับโต๊ะแข้งส่วนนี่ ขอบคุณหลายๆนะจ้า ฝากไปติดตามสองเพิ่นเด้อพี่น้อง มาเอาหนูลูกหน้าไตเนาะ เอาเด้กบ ไปอาบที่ห้องคุณบ่นาหรืออาบที่สาง
เขาบอกถ้าจะอาบเนาะ
นี่ก็คือน้ำเสีย <laughs> โอ้ยตายแล้ว นี่เนาะน้ำบอลเท่าสิอาบ มันก็ ไตอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยากคุ้นๆจักหน่อยอู้กบ
กุ๊กกุ๊ก
มีหอดกบมีหอดแขมีปิงมีทุกอย่างโอ้มีแต่กบโตนมา
บ่มีเสียง
นี่เนาะพี่น้องมาหอดจุดไม้ปลายทางเนี่ยเนาะ เดี๋ยวสิไปปงอันนั้นใบบอนนะมาพี่น้องแก้วเพราะว่า สายร้อนเนาะเห็ดเตียงเนาะยามร้อนเป็นมาเห็ดเตียงโอ้กบ สายร้อนเป็นมาเห็ดเตียงไว้ดิ ทาน้ำโบกอีกก่อน น้องชายสิเอาปลามาปล่อยบอกได้เถื่อหรอ มันจะปล่อยจ้าเถื่อเขาสิอาบอนนี้เนาะมัน มันจากอันนั้นเนาะอาบอนใด
อ่ะบ่ได้ก็ได้ เย็ดกับกุหัว แต่ตอนนี้
นี่เนาะ โอ้เตียงซ้ายดอน คักเว้ย เห็ดอันนั้นเนาะ เออว่ะมันเห็ดเตียงคักเลย นี่คือเป็นเตียงซ้ายดอนเนาะเพิ่น เพิ่นเห็ดใบย่ามเพิ่นดอนพี่น้องย่ามมันเข่า
พอดีหมด
มันก็เห็ดใบเนาะ เบิดหันเพิ่นก็ปีนขึ้นหันอันนั้นก็เป็นต้นกกกระเดาเนาะปีนขึ้นแล้วก็ไปห้องแง้วแง้วอยู่ เป็นจะได้ดอกแก้วโอเคอยู่บ่มื้อนี้ สิมาอาบน้ำ นี่เนาะ อ่าบ่ได้สองคนเฮาบ่ได้ศัลยกรรมอีหยังเนาะสวยแบบธรรมชาติ <laughs> จักสวยจักสวยเนาะ ก็บ่งามหรอกเว้าเด่นซื่อๆ นี่เนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นแด่ลายเนาะก็ได้สิเอามาให้คัดแด่คือกันแต่ไผก็ได้ดำคือกันเนาะ คัดเบิ่งอันนี้เป็นแบรนด์ของตายเองเด้อสนับสนุนในเด้อนี่เห็นบ่ เขียนใส่ว่า น้องตายสาวดาวราคาหกสิบเก้ากีบ หกสิบเก้ากีบถามว่าเป็นเงินบาทกับประมาณ อ่าร้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยกว่าบาทนี่แหละ ร้อยสิบบาทมั้ง
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งใช่ไหม
นี่เนาะเดี๋ยวเขาสิมาอาบกันเด้ออยู่ น้องกามีกระท่อม กระท่อมกลางใจ นี่เนาะอันนี้ก็คือผักปังเด้อ อันนั้นก็เป็นทงไฮทงหน้าเนาะ เอาน้องแก้ว พร้อมนะบอ
พร้อมแล้ว
นี่เนาะสิไปเด่นน้ำสองคนเนาะไปทางไหน ทางเก่าบ่ นี่เนาะตอนนี้ก็อาบน้ำเดี๋ยว สิขึ้นเมื่อ สาจะเป็นจะปวกปลาตายเบิด ถ้าเนี่ยบ่มีปลา ว่าบัดนี้กูสิมานอนอยู่นี่ก่อน อืม อืมเสือว่าเธอ งวดยังจะขีดมันจังสิอันนี้พ่อมาเอานี่เขา
ที่หนาก็พอแล้ว
อุดมสมบูรณ์ขนาดเด้อแถวบ้านของตาย ก่อนอาบน้ำของเขาเนาะพี่น้องเอามาสครับอันนี้ก็เป็นสครับเด้อ นี่
แกอะไรตัวนี้จ้ะ
เออแกะโด เอามือใส่โด
นี
นี่เนาะพี่น้องสครับฮะ
่
นี่เนาะ
สครับเอียงก็
สครับน้องเขียว เป็นแบรนด์ของตายเอง วิธีอาบก็ต้องตั้งน้ำใส่ก่อนนะวิธีคัด นี่ตั้งน้ำใส่ก่อน นี่ว้าย ไม่ไม่ไม่ชิดกูเออขยะเดี๋ยวกูตัดออก อันนี้อันนั้นมันสีแค้นมันสีนุ่มสีนวลนะพี่น้อง เอาคัด มันต้มโยอ่ะพี่กูกระจับไว้แต่ว่า แค้นนะอ้วนฮะ
โอ้ยนางดูนะทางแรกก็คือกัน
มั่งมานั่งคานี้มันจะมาอ้วน
โอ้ยคือกันหันเลย
บอมึง มึงอ้วน มึงมานั่งคานี้ เออ
สาง <laughs> สางกับแม่น้ำ
นี่เนาะพี่น้อง มาสิคะในน้องแก้วเนาะว่าน้องแก้วกะบ่ได้ใส่เฮิงเลยบ่
บ่ได้ใส่
เอามาใส่เด้อตัวนี้ เดี๋ยวสิคะให้เพิ่นเอาเอาเอาตั้งน้ำมาดู นี่ <laughs> น้ำกับน้ำไม่น่าเนาะบ่มีน้ำใสๆคือเขาอะนะพี่น้องคัดแดวแบบว่าผิวผิวหนุ่มผิวนี่อันเด้อ
ไม่ต้องคาดไปเลยสิ
นี่เนาะ ไปคัดเดี๋ยวเนาะ นี่เอาไปคัดบอลได้ที่ว่าต้องการคัดได้เบิด อู้นวลผิวนวลอ้า ไปน้องแก้วโดดน้ำเนาะเดี๋ยวสิมาโดดน้ำเนาะกับน้องแก้วแข่งกัน
โดด โดดก่อนโดดก่อน
อ่านไปในเรื่องน้ำมันสิถึงน้ำมันสินะนี่เนาะเดี๋ยวน้องตายจี โดดน้ำมานั่น
เหี้ยมากเอาได้
บ่ต้องบ่ต้องอันนั้นเด้อพี่น้องบ่บ่ต้องน้ำมาเด้อเพราะว่า
โอ้
อาบน้ำตรงซะขยะซะเอาเองเพราะว่าอาบน้ำเถื่อเนาะ อาบน้ำเถื่อ น้องน้องแก้ว
เนี่ยโอ้ผิวคือเนี่ยแท้
เนาะหนุ่มเนาะ
บายบาย
อืมผิวหนุ่มผิวนี้ยังไง ไปขึ้นมา ใส่เอฟกับใส่เอฟมันจะกับสิคนละเบอร์เนาะเพราะว่าตัวน้องแก้วนี่เนาะไอ้นี่ ปล่อยมันซ้ำสะ
ตัวข่อยคือจะทำแค้นจะได้
เอาเอาคัดคัด หาอุดหนุนเด้อจ้า เพื่อสิได้มี กำลังใจเนาะ ตั้งแต่สางแบรนด์มานี่ก็เจ๊ก <laughs> มันบ่มี คนมันบ่มีคนเฮ็ดเบี้ยหนะแถวนี้ ไผก็ออกหอนเงิน หอนเงินเนาะ
ก็จีให้นะ แล้วจีกัน
ก็เลยมันเข้าตากู ขึ้นมาขึ้นมา
นี่
เนาะคัดได้เบิดแถวแข้งแถวขา <laughs>
เห็น
เขาบ่ได้เฮ็ดแนวนั้น
น้ำน้ำลายซอยมา
พี่น้องเขาเฮ็ดแนวนี้เขาบ่ได้เฮ็ดคือน้องแกะ
นี่เขาเห็นจังสิ
มาได้จ้าอาบน้ำกันได้จ้า
เจ้า
อย่ามาพี่นะ ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นนะ ขึ้นขึ้นย่างปีน ไป มาหาตักอาบดีกว่า อาบแบบงามๆ
หนาว
โอ้ยเปียก นี่นะผมเป็นคนไม่ได้ ว่า อย่าปากอย่าปากกูจะไปเบิ่งเหรอกูจะตัดออกอย่าไปเอ็นมัน
บ่เห็นหรอกเห็นแต่เจ้า
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นมันปลอดภัยแน่นี่ พี่ มาที่บิวไห้เบิ่งป้านี่เด็ด ซื้อซอยได้ สิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ซื้อได้ เนาะ น้องตายเคยผากไปไทยเด้อพี่น้องผากไป ผากไปยะโสเนาะ ผู้ว่าวยะโสสื่อสคักซอย โอ้ นี่เนาะ โอ้กัดแต่ผม
โอ้ย
มันสอกหลอกไอ้เหี้ย มาขึ้นมาขึ้นมา นี่เดี๋ยวบอลอาบน้ำอาบน้ำเขากัน
ไปพอแหละ หนาว
เอาปตีมากันเลยสติจ้ะ มาเดี๋ยวสิอาบน้ำให้เนาะมามามาปินมา เดี๋ยวสิอาบน้ำให้น้องก่อน หูซึกว่าน้องบ่ได้หุกขี้ไข่บ่
ทำดับ
เดี๋ยวคนดำไป ตามกรรมฟัน ขนาดใจผิวเตย เบิ้งเบิ้งสิคัดให้นี่เอาเดี๋ยวน้องตายสิมาคัดให้น้องแก้ว
มาข้าวมาข้าวก็ข้าจ้ะ
ไปถาม มีแต่คนฟ้าจะอันจะตายคน <laughs> พี่เด็บตีเด็บตี
เออคุณแห้งๆเลยนะดังมันขัด เออคุณแห้งๆก็ดูไก่ขี้ไก่มันออกออกออก
เอาไปใส่รถสองอัน กูสิเอาตัวใหม่ คันมาขายกับแสนปลายแต่นี่สองร้อยปลายแต่นี่ ปากกินหมูกระทะนี่เด้อ <laughs> นี่เนาะเอามาคัดล้างให้เนาะ มันจังสิเศร้ามันนาเนาะคัดออกให้มันเบิดมันเพราะว่ามันโบกลาย <laughs> พี่ว่าบ่ปินไปตายแล้วนะ เบิ่งอันนั้นขี้แหมึง เบิ่ง เบิ่งอันกูเบิ่งนี่
บ่ บ่ได้กี่
นี่เนาะโอ้หลังจากคัดก็สิผิวนี่ผิวนุ่มผิวเนียนประมาณนี้เด้อผู้ใดอยากมีผิวสุ่มซื่นผิวนุ่มผิวเนียนจัดไปเลยสครับ เนาะ นี่นี่ คักอยู่บ่
แขนกับบาดนี่ดมเนาะแขนบาดบ่บ่ได้คัดใส่ มันแสบ
เอื้อยกับน้องสิเดือกผู้ใด อันนี้เป็นน้องอันนี้เป็นเอื้อยเด้อ อายุห่างกันปีหนึ่งน้องแก้วจักปี
สิบห้าปี
เอ้ยสองปีแล้วเนาะ
สิบหกปี
สิบหกบ่เจ็ดสิบแปดอายุห่างกันสองปีเนาะน้องตายสิบแปดปีน้องแก้วสิบหกปี นี่
คัดหนามั้ง
คัดหนาบุคัดนะมัน หนายังอ่อนเลย
ขนาดเท้าได้เอาคัดได้ได้อพี่น้อง <laughs> หนาเท้า
ไป เนาะ
คิดถึงฉันไหม เวลาที่เธอ เหงาใจ คิดถึงฉันไหม
<laughs> ท่าอย่างผู้สาว
เธอ อันนี้ ถ่ายออกมา
ห่วยต้นน้ำจับวะ อันนี้ก็เขาเนาะ คือเขาน้องตายเองเด้อพี่น้อง ต้นมะพร้าวก็มี เก็บมายางก่อนใบไว้เนาะรอหน่อยรอหน่อย ฉันเชื่อว่าเธอ นี่เนาะหอเที่ยงเลยพี่น้องพี่จะมาพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ขอบใจขอบคุณที่สนับสนุนรับชมคลิปก็ เฮ้ยเมื่อยน้องตายเด้อบ๊ายบาย